ประกาศเลิกกัน ยื้อไม่ไหวแล้ว พี่พร น้องเวฟ ประกาศเลิกกันต่อจากนี้เหลือแค่พี่น้องปิดตำนานรักต่างวัยขวัญใจโซเชียล เล่นเอาโลกออนไลน์กลับมาร้อนแรงอีกครั้งเมื่อคู่รักต่างวัย ที่อายุห่างกันกว่า สี่สิบ ปีอย่าง พี่พร และน้องเวฟที่หลายคนยังคงจำกัน ได้สร้างความเซอร์ไพรส์รักต่างวัยที่โลกต้องจำอีกหนึ่งคู่พร้อมผ่านคำสบประมาทว่ายังไงก็ไปไม่รอดแต่ท้ายที่สุดก็คบหาดูใจกันมาเกือบสามปีแล้วล่าสุดนอกจากทั้งคู่จะโพสต์ภาพทะเบียนสมรสแล้ว แต่ยังโพสต์ภาพอัลตราซาวด์อีกด้วย ตลอดระยะเวลา สาม ปีก็มีเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงข่าวลือมือที่ สาม อย่างโอลิฟโตเกียวในกรอบ แต่ก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าทั้งหมดเป็นเรื่องเข้าใจผิด แต่เมื่อช่วงสงกรานต์นี้เกิดการงอนขึ้นมา เมื่อน้องเวฟไปเล่นน้ำที่ข้าวสารแล้ว มีสาวๆเข้ามาแอลจนพี่พรไม่พอใจ จึงกลับบ้านไปก่อนจากนั้นพอฝ่ายชายกลับมาถึงบ้านพี่พรก็เก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านไปเลย จากนั้นน้องเวฟก็นั่งรถไปตามง้อพี่พรกลับมาคืนดีกันอีกครั้ง ล่าสุดน้องเวฟกับพี่พรได้ออกมาประกาศผ่าน ช่องที่โทรบัญชีเว็บ สิบแปด ห้าสิบแปด ว่า ทั้งคู่ได้เลิกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยเหตุว่าทั้งสองไม่สามารถไปต่อกันได้ พร้อมทั้งมีการพูดคุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้านชาวเน็ตก็เข้ามาให้กำลังใจทั้งสองฝ่าย พร้อมหวังลึกๆว่าจะเห็นน้องเวฟกับพี่พรกลับมาเป็นแฟนกันเหมือนเดิม